สวัสดีครับมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่คอกควายนะครับของผมนะครับบ่าวม็อบนะครับมื้อนี้ที่พามาปลูกหญ้านะครับเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ บ้านนะครับอยู่บ้านห้วยไข่นะครับตำบลโนนประแดงนะครับอำเภอวังเอยอำเภอผาขาวนะครับ จังหวัดเลยนะครับผม จะปลูกนะครับมื้อนี้ที่มาปลูกเนเปียนะครับ ปากช่องหนึ่งไว้ให้ควายกินนะครับ แล้วก็ไว้ขายพันธุ์นะครับ ในอนาคตนะครับ ผู้ใดอยากได้หรืออยู่ใกล้ก็ ใครสั่งจองกันเข้ามานะครับ ผม เดี๋ยวที่พาเสียบเลยนะครับนี่ วันนี้ก็พ่อเพิ่นไถไปแล้วนะครับกสิกะระยะเอาเลยนะครับบ่ปลูกแบบง่าย ๆนะครับ ผม เพราะว่าปลูก บ่ได้ ไปแข่งกับผู้ใดนะครับ ปลูกไว้ให้ควายกินซื่อๆนะครับ การปลูกก็เสียบลงเลยนะครับนี่เสียบลงดินเลยนะครับ ห่างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ นะครับ กาเลยเหรอ
ตัดพอน้อย ห้าสิบแล้ว
ตกบัวแห้งมาเลยเว้ย
เด็ดเบิด ออกข้างก็ดีไหม ไม่โดนละ ฮอดพุ่นบ่
จากเนี่ย
ไปหน่อย เอาแล้ว
แคบเขาแคบเขา
อืมทำไมมันเบียดกันเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
คดปันงู
โอ้โห
บ่เป็นหยังดอก ฮอดบ่เนี่ย
บ่ ตก หมดแล้ว
โอ้บ่ฮอดนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับ อันที่ปลูกไว้แล้วนะครับเนี่ย แถวนะครับ
ฝั่งนี้ด้วย
อันนี้ก็ฝนหัวได้ตกมานะครับวางบายหัน กับโบเปียกหลายนะครับ
ถ้าเราตรง
เดี๋ยวกันรอ
นี้ก็ปลูกเหมือนกัน
อันนี้เป็น แพงโกล่านะครับเนี่ยพ่อผมปลูกไว้ น่าจะได้ สามอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ย กำลังแตกนะครับ
อ๋อ เนี่ยเราเขาเอิ้นแพงกุหลาบ
นี่นะครับ กำลังแตกขึ้นมานะครับเนี่ย ก็รอฝนตกอีกแค่นึงนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยเมื่อวานนะครับ ก็กำลังแตกนะครับ นี่เป็นต้นมะขามนะครับใหญ่ ปลูกไว้นะครับมะขามหวาน เอาไว้ รับพี่รับน้องนะครับเวลามายาม แพงกุล่ากับประมาณ งานนะครับงานกว่าๆนะครับ ปลูกไว้ขยายพันธุ์น้ำไว้ตัดให้กินน้ำนะครับ ก็วางแผนอนาคตไว้นะครับ เหตุผลที่ดันเป็นคือไฮ่นาก็คือสูบน้ำใส่นะครับ เพราะว่าที่มันเป็น ที่ไฮ่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่พ่อเพิ่น นี่ครับเริ่ม เสียบไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็หัวแต่เสียบมื้อนี้แหละเดี๋ยวมีอันที่เสียบไว้แล้วแล้วกำลังแตก เหตุผลที่ตัดไว้แล้วค้างไว้สองสามคืนนะครับ หนึ่งให้ท่อนพันธุ์มันแข็งนะครับ มันสิแห้ง แล้วก็ หากมันสิออกนะครับ หากมันสิเริ่มออกนะครับ นี่ก็เป็นคอกควายนะครับ ของบ่าวม็อบที่มี สองคอกนะครับ ก็คือคอก ทั้งเทิงอยู่หน้าทางนะครับ แล้วก็อยู่ใต้บ้านลงไปอีกนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมไว้ ให้ควายกินนะครับ เอาไว้บดนะครับ สับให้ควายนะครับ แล้วก็ตุนอาหารไว้หน้าแล้งนะครับผม เพราะว่าหน้าแล้งอยู่นี่นี่ สิแล้งเบิดเลยนะครับหญ้าสิแห้งเบิดเลยนะครับ ก็สิบ่ได้ไปเกี่ยวไกลนะครับ นี่นะครับซุ่มมัน เสียบไว้ก่อนนะครับนี่กำลังแตก แตกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ปักจังซี่แหละครับ บางคนก็ว่างเลยนะครับ ยกล่องแล้วก็ว่างเลยนะครับ คือปลูกอ้อยนะครับ ก็ได้คือกันนะครับ แล้วแต่ เนี่ยครับ เริ่มแตกแล้วนะครับ อันนี้ก็ เสียบได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ เหตุผลที่ตัดไว้ สองสามคืนนะครับ มันสิมีหากออกนะครับ
นี่ไง
อ๋อ นี่ครับเนี่ย หากนะครับ
ตามันก็ขึ้นแหละ อืมตาฝั่งนี้
นี่ครับ หากขาวๆ เริ่มออกแล้วนะครับ นี่ครับ
ตามันก็ขึ้น
อ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยว ปลูกเสร็จนะครับ ได้ไปสักเดือนนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ไม่นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝาก
กินได้หมดเลยเหรอ
กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ